สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้ำปื้มฟิวเจอร์ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เกม Among Us เป็นเกม จับฆาตกรนะครับ ก็คือจับฆาตกรในหมู่พวกเรานะครับอ้าวแล้วตัวไอ้บินไปบินมาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวนะไปนอกจักรวาลอ๋อนี่ไง มาแล้วหนึ่งตัว ก็คือจะมี crewmate กับ impostor คือฆาตกร crewmate ก็คือแบบคนธรรมดาคนดี เอาสองคน อันนี้ปิดไปก่อน ได้ โอเค อันนี้ได้ไหมอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ได้ Squid Game เฮ้ย มันอ่านว่า Squid Game ใช่ไหม โอ้โห หนังอันนี้กำลังมาดังเลย ไม่ใช่มาดังดิ มาแรง ก็ดังด้วย อันนี้ เข้าได้ แต่ต้องรออีกกี่ชาติ อีกกี่ชาตินี้แหละปัญหา สีน้ำเงิน ฮะ เอาอันนี้ เป็นสีดำ เป็นอีกา อีกาดำ ต่อได้ไหมเพื่อน ใครเป็นเจ้าของห้อง ใครเป็น เจ้าของห้อง ใครเป็นเจ้าของห้อง เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะขอไปห้องอื่นก่อน อันนี้ airship ด่านนี้มีคนเล่นน้อยนะครับ เนี่ยด่านอันเนี้ยด่านดวงจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ด่านดวงจันทร์ด่าน อันเนี้ย โอเคเพื่อน อ้าวมาเป็นสีเขียว จะเป็นอีกาดำไหม อ่ะอันนี้ละกัน ตัวสี สีนี้ละกัน <laughs> น่ารักดี มันเหมาะกับสีเลยอ่ะ อันเนี้ย แล้วมีคนหลุดเป็นจำนวนมาก ตอนแรกมีแบบ คนหลุดจำนวนมาก มา อ่ะ เต็มครบ10คนยัง ครบเอ้ย ครบเมื่อกี้ครบ15คน ผิด impostor 3คน เฮ้ย ตกใจ ไม่มีนี้ด้วยขังคาวแล้วก็มีของตกแต่งมากมาย ไม่มีหลายอย่างมากเลยอ่ะ มีอะไรด้วยเนี่ยแตงโมเหี่ยว เมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาแต่เพื่อนอาจจะไม่โหวตเรานะ เมื่อกี้ ใครฆ่าสีเหลืองนะ ไอเจโอ impostor ไอเจโอไหนอะ ไหน คำย่อเหรอ เจโอโหวตไอเจโอ อ่ะ กด ไอเจโอ แล้ว ไอเจโอคือใครอะ ใครอะ ใครอะ <laughs> มันเป็นคำย่อ คำย่อของใคร นั่นเหรอ ไม่ใช่ imposter แต่เราเป็น imposter มา อ่ะอันนี้เป็น quest ตรวจบอลลูนปึ๊บกดปึ๊บปึ๊บ นี่ปึ๊บไม่ช้าหน่อยอันก็ปึ๊บ ตึดึง <laughs> เพื่อน ก็ดูแบบ ไม่อยากโหวตเรานะเพราะว่าเราแค่แบบมาดู เมืองอ่ะมานี่ก็หยิบ เพื่อนน่าจะไม่โหวตเรามั้งเนี่ยเพราะว่าแบบ เราไม่ได้ฆ่า เฮ้ยเราไม่ได้ฆ่า นะ Who is in ไม่ใช่ดิ Who is the imposter สีน้ำตาล เอ๊ะ คนใครอ่ะ เฮ้ย ดีนะเพื่อนไม่ออก เพื่อนไม่ออก โอ้เพื่อนไม่ออก ดีนะเพื่อนไม่โดนออกนะ ถ้าโดนออกนี่คือแบบ ต้องแพ้กันอะ เมื่อกี้เราขวดน้ำผิดแล้ว ฆ่าใครอะ นี่ดีไหม เอ๊ะ แล้วใครจะไปรู้ว่าเล่าว่ามีคนอยู่ข้างล่างแล้วจะเดินมาห้องนี้ <laughs> อ่ะ อ่ะ โอ้ โห โบดเลย โบดสีเขียวเลยคุณ โบดสีเขียวเลยทุกคน เราพูดจริงนะ ว่า คือผมไม่รู้ไงว่ามันจะมีคนเดินมาห้องนี้ โอ้โห อ้าวเพื่อนก็มันดันไปปิดเนี่ย กด กด นะ อันนี้คือ สัญญาณ มีสัญญาณอะ รอเลย แมปนี้ไม่มีประตูด้วย เพื่อน ไปปิดกันเลย เอาเราไปทำเร็วนะ ขออันที่มันยากๆหน่อย R E A O A O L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  รอปิดอันนี้อยู่เนี่ย ไม่ใช่เพื่อนใช่ไหม ขอพิมพ์หน่อยนะเพื่อนนะ คือในคอมพิมพ์ได้ คือผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ตอนผมเล่นAmong Us ใน iPad หรือโทรศัพท์เนี่ย คือจะพิมพ์ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย ตรงช่องอันเนี้ยไม่ได้เลย จะพิมพ์ได้แค่ตรงนี้มา <laughs> เอ้ายังพิมพ์ไม่เสร็จเลยโอ้โห อ่ะ สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยน่าจะเป็นการบั๊ก อีกครั้งหนึ่ง ไปเห็นเต็มๆตัวเลยโห เป็นอะไรกับการกดปุ่มเนี่ย เพื่อน เหลืออีก 4 คิว เพื่อนอย่าทำให้เราผิดหวังนะถ้าทำให้เราผิดหวังนี่คือแบบ โอ้จะร้องไห้ไปตลอดชีวิต จะร้องไห้ไปตลอดชีวิตเลย โทรศัพท์เป็นสีเทาด้วย แบต ดีนะแบตตรงเนี้ยยังไม่หมด เหลือครึ่งเอง เฮ้ยทำไมเวลาตรงนี้มันน้อยจังอะคุยได้น้อยมาก 2 3 2เหลืออีก3คิวเพื่อนเหลืออีก3คิว อ่ะฮะ ไปไหนอ่ะ ดูเพื่อนอยู่ อ่ะยังดูเพื่อน เอา แล้วยังมัวสแกนตัวอีกอ่ะ ขึ้นไปอ้าวไม่ขึ้นเหรอ จะคิวตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมจะปิดไฟเลย คลิกรัวๆได้ในคอมนะครับ คลิกรัวๆเลย โอ้โหยัง cooldown อยู่อีก เฮ้ยมันจะเต็มหลอดแล้วนะ โอ้ crewmate ก็ทำ quest ซะเยอะเลย แล้ว อ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้มีคนตั้งเยอะตั้งแยะไม่คิวเลย โอ้โห เฮ้ยไปไหนไปไหน ไปไหน คิวเหรอ อีก3คิว ฮะ มีคนมาตรงนี้ไหม มีคน มาไหม แล้วสีฟ้าไปไหนอ่ะ เพื่อนเราโอ๊ยยังสแกนอยู่ตรงนี้กับเพื่อน ยังดูเพื่อนสแกนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนไม่คิวเลยเหรอ เพื่อนไม่คิวเลย พิมพ์ไปก่อนพิมพ์เล่นไปก่อน อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไม่อยากพิมพ์อะไรก็ไม่ต้องพิมพ์ <laughs> เทคนิคของผม ก็ รอให้มันไฟดับก่อน จิ๊บจิ๊บแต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 บ นี่ปิดพอดีเลยไฟดับ ตรงนี้มีดาวเทียม อยู่2คน แล้วสีฟ้า ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอมีแต่สีแดง กับสีดำ อันนี้คือยานที่เราเกิดใช่ไหม ก็ลงมาที่ยานอีกลำหนึ่ง ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยคือแมปนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยครับ คือจะไม่มีเลย ตอนผมเล่นมาก็ ยังไม่เจอเลย3คนเฮ้ story 3คน นั่นไงเจอสีฟ้าแล้ว สีฟ้า โหวตสีฟ้าเหรอ จะกดโหวตสีฟ้าเหรอ นั่นไง นั่นไง มันตันอยู่คือมันเต็มอยู่ที่100ใช่ไหม อันนี้ก็คือบอกอยู่แล้วว่าแบบเท่าไหร่แล้ว มา โอ้ดีเพื่อนไม่ออก เพื่อนไม่ออก โอ้ทำไมมันยาวนานจังห้องเนี้ย เล่นอย่างยาวนาน โอ้ วันนี้มีท่อด้วย มองไม่เห็นอะ นี่น่าจะมองไม่เห็น <laughs> หลงท่อสุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดเลยเพื่อนทำดีมาก แล้วอีก2 คิว <laughs> สีดำยังบอกอยู่เลยนะว่าแบบ ว่า7 6 5 4 3 2 1แล้วก็อีก5วิ สีฟ้า แต่อีก1คิว เหลืออีก1คิวเพื่อนเหลืออีก1คิวสู้ๆนะเพื่อน ตามสีฟ้าไปเลยดีกว่า ฟ้า ฟ้า สีฟ้าปิด ปิดอันเนี้ย ฟ้าปิดไปเลย ไปเลยสีฟ้า ฟ้า สุดยอดเลย สีฟ้า โอ้สุดยอด สุดยอดเลยมาก สุดยอดมากเลยสีฟ้า โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้ม ฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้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 ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ